ก็หมายความว่าถ้าเกิดตัวนี้ หลอดมีปัญหาบัลลาดมีปัญหาคาปามีปัญ
ก็จะกลายเป็นว่าสัตว์มามันไม่ไม่น่าจะเข้าได้
จะตอนเปิด
เนี่ยผมผมผมยังไม่เข้าใจตัวนี้
ครับจิ้งจกงูใช่ไหมครับ
เปล่า กลัวสัตว์เข้ามาไง
ใช่
ว่ามันเข้าทางไหนได้ทำไงถึงจะปิดได้ คือไม่ให้มัน
ไอ้ตัวนี้
ฮะ
จริงๆถ้าเกิดมันไม่เคยอยู่มันก็ ไม่มี
ไม่ตัวนั่นน่ะสินี่เหมานี่ใหม่นี่หมายว่าหนึ่งสองสามสี่
สามสิบครับ
ห้าเนี่ยห้าตัวนี้ก็แสดงติดหมดดิ
ครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนหลอดอะติดหมดครับ ยกเว้นไม่มีหลอดกับไม่มีบัลลาดของตู้นู้น
มันติดแล้วตอนนี้ที่ที่ไม่มีหลอดเนี่ยอยู่ตรงไหนมั้ง
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เกลี่ยยังไม่ได้เกลี่ยหลอดนะครับแต่ว่าหลอดขาดสิบ ไม่ใช่บัลลาดขาดสิบใช่ใช่ครับ
บาลาดขาดสิบ อืม
งั้นเดี๋ยวพอเกลี่ยก็เกลี่ยตามที่ท่านว่า
อืม
คือยังคือตอนนี้ยังไม่ได้เกลี่ยกัน
คือ ต้องติดหมดทางนู้นต้องติดหมด
ครับครับ
นะ เอาแล้วคืนนี้เนี่ยคืนนี้เนี่ยเอากันกี่โมงอ่ะ
ประมาณสักกี่โมง
ขอยังไงก็ต้องขอชั่วโมงครึ่งอ่ะหรือสองชั่วโมงอ่ะในการที่เราจะเปิดเปิดเหมือนแข่งขันเลยอ่ะ
เอา ครับ
คืนนี้ เอากี่โมงอ่ะ ผมว่ามา
ห้าโมงครึ่งนะ
เฮ้ยครับท่านพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตราดครับก็คิดว่าคณะกรรมการสโมสร แล้วก็ทุกคนที่มีส่วนร่วมทางอาจารย์แล้วก็ทุกฝ่ายนะครับที่รักทีมจังหวัดตราดได้มาช่วยกันอย่างเต็มที่ครับอาจารย์ภูมิพลก็มาคุมเรื่องไฟนะครับซึ่งเราก็จะติดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่สิบครับ สำหรับสนามของเรานะครับก็คิดว่าเราทำดีที่สุดอัศจรรย์ก็เขาเพิ่งจะมาลงมือทำนะครับแต่ก็คิดว่า ภายในไม่เกินสิบห้าเมษายนครับอัศจรรย์ก็จะเสร็จหมดนะฮะผมเรียนว่าเรามีความพร้อมครับก็คงฝากพี่น้องว่าทีมท่าเรือเขาเป็นทีมที่เก่งนะครับแล้วก็เป็นพี่ที่ลงมาจากไทยลีกเราก็เป็นน้องซึ่งขึ้นไปจาก D สอง ครับเราสู้เต็มที่ครับ แล้วก็คิดว่าแรงเชียร์ของท่านอาจจะทำให้ผลการแข่งขันพลิกความคาดหมาย ตราดอาจจะมีชัยในวันนั้นก็ได้ถ้าเกิดคนตราดยกพวกกันมาเยอะๆครับก็อยากให้พวกเรามาให้สนามแตกเลยครับ